กาฬสินธุ์คือบ้านเกิดเราเองอะเวลามีคนถามว่ากาฬสินธุ์มีอะไรให้เที่ยวบ้าง เราก็คงต้องตอบว่าไม่มี แต่ที่จริงเรายังไม่ได้พิสูจน์เลยมากกว่า
ทุกคนตอนนี้ใบหยกอยู่ที่วัดสว่างหัวนาคำอยากรู้ใช่ไหมว่าที่นี่เขามีอะไร แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนดีกว่าค่ะ ไปกัน
ในไทยเนี่ยมีวัดเก่าๆเยอะเลยนะ และที่นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีอายุเก่าแก่นานกว่า สองร้อยเก้าสิบ ปีเลยแหละ และข้างในอ่ะมีพระพุทธวิชัยยาน พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวบ้านแถวนี้ เขาบอกกันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ขออะไรก็ได้ดังหวังเลยล่ะ
ตั้งแต่เราได้เข้ามาเนี่ยเราเห็นได้ว่าโบสถ์ทั้งหลังอ่ะเขาทำจากไม้หมดเลยนะ
ออกแบบเป็นสไตล์แบบล้านช้างผสมกับล้านนา แล้วเราได้ยินมาอีกนะว่า ถ้าวัดแถวไหนเจริญอ่ะ แสดงว่าชุมชนแถวนั้นเขาสามัคคีกัน พอเราได้มาเห็นด้วยตัวเองแล้ว มันก็จริงอย่างที่เขาว่ากันนั่นแหละ
ต้องได้มาอีกรอบ
ไปใส่ก้อนแดดมันแห้ง
อ๋อร่ม
เอาเลยค่ะหยิบเอาเลย
ใช้ได้เหรอคะ
ได้ได้ค่ะจังเอามาขึ้นได้
ร่มสวยอ่ะ คือเขามีร่มให้ใช้ฟรีด้วยนะคะที่นี่ ลายสวยเป็นน่าจะทำจากผ้าขาวม้านะ
ร่มที่เราถืออยู่เนี่ย ซื้อกลับไปได้ด้วยนะ ลายสวยใช่ไหมล่ะ เป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าชาวบ้านที่เนี่ยเขาทำร่มมาขายกันเองที่วัด เรียกได้ว่าเป็นระดับอุตสาหกรรมเลยก็ว่าได้ อ้อเขามีขายแบบออนไลน์ด้วยนะ จะสั่งทาง Shopee หรือ Lazada ก็มีหมดเลย ที่สำคัญนะนะ ขายดีมากเวอร์ ว่าแล้วก็จัดสักคันเลยดีกว่า
คุณยายคะหนูสงสัยว่าอันเนี้ยเห็นว่ามีอยู่รอบตัวโบสถ์เลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
บอก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ที่ห้อยๆอยู่เรียกว่าอะไรคะ
เขาเอิ้นสายอีหยังวะ
<laughs>
นั่นเขาทำอยู่นะน่ะเขาทำอยู่ที่โน่นถามเขาดูเอง
อ๋อ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปถามตรงนู้นว่าเขาเรียกว่าสายอะไร ขอบคุณค่ะคุณยาย
จ้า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 
ขอบคุณค่ะ
ช้าๆเนิบๆเนิบ
บุญสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนูสงสัยมานานแล้วค่ะเพราะว่าหนูเดินรอบๆโบสถ์เนี่ยแล้วหนูเห็นมีแบบห้อยเต็มไปหมดเลยเขาเรียกว่าอะไรคะอันนี้
ไอ้ตุงละตุง
ลาวตุง
ลาตุง
อ๋ออันนี้คือลอยตุง สวยมากชาวบ้านทำกันเองอ๋อแล้วก็มาห้อยกันเนาะสวยงามมาก
จ้า
อ๋ออันนี้เป็นตุงประจำของจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยเนาะ ก็เลยเอามาห้อยไว้ประดับวัดเพื่อความสวยงามด้วยอ๋อ ทำอะไรกันคะ
ขันหมากเบงค่ะ
ขันหมากเบงอ๋อ
จ้าหรือว่าขันบูชาก็ได้
ขันบูชาอ๋ออันนี้เขาเขาใช้ทำอะไรคะขันหมากเบง
จ้า อันนี้เขา ทำไว้ไปบูชาหลวงพ่อค่ะ
อ๋อไว้บูชาหลวงพ่อ
จ้า
ชาวบ้านบอกเราว่า เขามักจะรวมกลุ่มกันมาทำขันหมากเปง เอาไปขายให้กับคนที่มาทำบุญ เพื่อนำไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ปึ๊บอ๋อคือจับเลย โอ้ปลาดิ้นคุณลุงค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตกลับแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะฮะ อ๋อขอโทษหนูอ๋อหนูลงหนูลง โอเคค่ะค่ะเอา เดี๋ยวหนูไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าหนูจ๋า มาเที่ยววัดสว่างหัวนาคำแล้วต้องนำขันเบงไปไหว้หลวงพ่อก่อน
อ๋อ
จึงจะมีความสุขความเจริญ
ค่ะ โอเค
โม พาน้องไปลูกหลาไปพาน้องขึ้นไปไหว้หลวงปู่เด้อ จ้ะ
โอเค
น้ำขันไปน้ำพร้อมลูก
ค่ะอ๋อขันหมากเบงไปไหว้หลวงพ่อ
จ้า
ไปไหว้หลวงพ่อกัน คุณยายเขาให้มาบอกว่าเอาไปไหว้เพื่อเป็นความสิริมงคลให้กับตัวเอง
จ้ะ
ไหนๆก็จะกลับแล้วเราก็ไปไหว้สักหน่อยละกัน ไปค่ะ
เวลาสงกรานต์นี่ชาวบ้านก็จะออกมามาสงกรานต์สรงน้ำ
ค่ะ
สงที่องค์นี้องค์นั่นแต่สักการะถวายเครื่องสักการะบูชาซื่อๆ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะ นอกจากสรงน้ำนี่แล้วช่วงสงกรานต์จะมีพิธีค้ำโพค้ำให้ถ้าผู้ใด เจ็บไข้ได้ป่วยนะนะถ้าได้ค้ำโพค้ำให้ก็สิหายเจ็บไข้ได้ป่วย
ค่ะ ค่ะ
ไปบรีบไปไปรวมงาน สรงน้ำพระค้ำโพค้ำให้ ผู้เฒ่าผู้แก่กันเด้อนั่งเด้อ
ค่ะ
เออเนี่ยนะ
คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าวัยรุ่นไม่ค่อยชอบเข้าวัดทำบุญ ซึ่งก็จริง เพราะเราก็เป็นแบบนั้น แต่พอเราได้มาสัมผัสมันจริงๆแล้วมันทำให้เรารู้เลยว่าทำไมผู้ใหญ่เขาถึงเข้าวัดทำบุญกัน เพราะมันทั้งสงบและก็อุ่นใจ ยิ่งได้มาสัมผัสกับประเพณีที่เขาอนุรักษ์กันมาตั้งแต่ช้านาน อย่างประเพณีสงกรานต์เราเลยรู้สึกว่าจังหวัดเรามีอะไรที่น่าสนใจขึ้นมาแล้วล่ะ
โอเค
นี่ครับ มาเลย
โอเค
ค้ำเลยครับ
ครับนั่นอะ
การค้ำโพเป็นความเชื่อที่มีมานานมากแล้วครับ
อืมโอเคแบบนี้ได้เนาะ
คนที่นี่เขาเชื่อว่าการค้ำโพจะทำให้อยู่เย็นเป็นสุขครับ
อ
ชีวิตืจะยืนยาว
ม โอเค
ค้ำโพเสร็จแล้วอย่าลืมขอพรด้วยนะครับ
ขอพรด้วยเนาะโอเคโอเคขอพรเสร็จเอาเอาโมหายไปไหนอะเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะเอ้าหายไป
พี่พี่ไปก่อนดีไซน์กัน
คะ ไปไหนนะคะ
ไปก่อนดีไซน์กัน
ก่อเจดีย์ไซน์ไปก่อเจดีย์ไซน์ตรงไหนคะ
ตรงนู้นครับ
ตรงนู้นเหรอไหนไหนไหนพาไป
นี่ทุกคน เราก็เพิ่งรู้เลยนะว่าที่มาที่ไปของการก่อเจดีย์ทรายเนี่ยมันคืออะไร เวลาเรามาทำบุญ เราจะเอาดินและทรายของวัดติดเท้ากลับบ้านไปด้วย เมื่อถึงวันสงกรานต์เราก็เลยต้องขนดินและทรายที่เรานำของวัดกลับไปมาคืน โดยทำเป็นรูปทรงเจดีย์เพื่อบอกว่าเรานำกลับมาคืนที่วัดแล้วนะ ดูเหมือนเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยเนอะ แต่กลับรู้สึกดีที่ได้ทำ มันเหมือนเราได้รับความสบายใจจากวัดแล้ว เราก็ต้องทำอะไรสักอย่างให้กับวัดบ้าง
อุ้ย
อะไรเอ่ย
นั้นโมนี่เขาทำอะไรกันอ่ะไปดูกันดีกว่าไปดูกันดีกว่าใส่แมสใส่แมสใส่แมสทำอะไรอ่ะเราเรา
ไปดู หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดหมูเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนมีกดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
เราไม่คิดเลยนะว่า การพิสูจน์ของเราในครั้งนี้จะทำให้เราได้รู้จักกับวัดสว่างหัวนาคำ วัดเก่าแก่อายุ สองร้อยเก้าสิบ ปี เหมือนได้เจอสมบัติเลยเนอะ นอกจากวัดแล้วเราก็ยังได้พบเห็นวิถีชีวิต วัฒนธรรม ความเชื่อของชาวบ้านที่มีมาอย่างช้านาน กาฬสินธุ์ จังหวัดที่ใครก็มองว่าเป็นแค่ทางผ่าน แต่สำหรับเราตอนนี้ กาฬสินธุ์เป็นมากกว่านั้นเยอะเลยล่ะ ขนาดที่นี่เป็นที่แรกในการพิสูจน์ของเรานะ เรายังรู้สึกอบอุ่นหัวใจขนาดนี้เลยอะ และถ้าเราได้ไปที่อื่นๆอีกล่ะ มันจะขนาดไหน